ความรักที่แสนสวยงาม คือคำถามว่าเธอนั้นรักฉันไหม แค่อยากรู้ว่าเธอรักฉันมั่งไหม ความในใจสิ่งเดียวที่อยากจะรู้ เมื่อใจสองเรา ยังอยู่ที่เก่า เธอคงจะเหงาน่าดู แต่วันนี้ความดีที่ยังเหลืออยู่ จะคอยอุ้มชู เธอไว้นานเท่าใด เมื่อใจของใครคนหนึ่ง ได้แปลเป็นอื่น จะฝืนใจได้ยังไง เพียงสิ่งเดียวที่ฉันยังพอทำได้ คือความจริงใจ แต่ไม่ตรงใจเธอต้องการ จะจับมือกันและผ่านคืนวันสัญญาได้ไหม จะผ่านมันไปสู่ทนสองคนเสมอ จะเก็บรักนี้เอาไว้ที่กลางใจเธอ จะสู้เพื่อเธอจนลมหายใจสุดท้าย จะอยู่จนกว่าชีวิตนั้นจะแก่เฒ่า มีแค่สองเราแบ่งเบาภาระยิ่งใหญ่ ให้โลกได้รู้ว่าชีวิตคู่ที่ผ่านกันไป ทุกลมหายใจมีไว้แค่เพียงเธอ